สวัสดีค่ะ BowพาGo นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาขับรถเล่นกันที่พัทยานะคะ โดยที่เราจะไม่ลงจากรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ว่าจะมีรถเยอะขนาดไหนนะคะ แล้วก็จะมีผู้คนเดินกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเส้นพัทยาเหนือนะคะ โอ้โห รถโล่งมากเลยนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นวันธรรมดาเป็นช่วงปกตินะคะ ที่ไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะ ก็จะมีรถติดมาก ยิ่งเป็นวันอาทิตย์เนี่ยจะรถติดมากเลยนะคะ แต่ว่าโอ้โห วันนี้เราขับแบบชิลมาก ไม่มีรถเลย รถน้อยมากเลยนะคะ โอ้ย กำลังจะขับลงหาดนะคะ ในตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง นะคะ โอ้โห รถโล่งมากค่ะทุกคน ดูค่ะ
ทะเลสวย
คือ คิดว่าวันอาทิตย์นะคะ จะมีรถนะคะ ก็คือไม่มีเลยจริงๆค่ะ ทะเลสวยมากค่ะ วันนี้นะคะ พัทยาก็เป็นพื้นที่ ที่ต้องควบคุมสูงสุดนะคะ นี่ข้างทางเขาก็จะให้จอดรถได้แล้วนะคะ ก็มีคนมาจอดบ้างนะคะ มานั่งบ้าง แต่ว่าเขาก็ไม่ให้สังสรรค์กันนะคะ แต่ว่าก็มีคนมา จอดรถชมวิวถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ ส่วนร้านต่างๆก็ไม่ค่อยเปิดกันหรอกค่ะ ขับชิลมาก ไม่มีรถเลย โล่งมาก โอ้ นี่ตรงนี้เป็นทะเลนะคะ เห็นไหมคะ โล่งมากเลยค่ะ โอ้โห เห็นอย่างนี้แล้วก็รู้สึกใจหายเลยนะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีทัวร์ รถไม่ติดเลยนะคะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ จะรถติดแบบมากอ่ะ คือถ้าจะไปเซ็นทรัลทีนี้แบบรถติดเป็นชั่วโมงก็มีนะคะ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นเซ็นทรัลแล้วนะคะ นี่นะคะ ถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะ โอ้โห รถโล่งมากค่ะ สุดยอด นี่ถึงเซ็นทรัลแล้ว ไม่มีรถเลย โล่งมากค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นไม้ช้อปปิ้งมอลล์นะคะ โอ้โห รถสองแถวไม่มีคนเลยนะคะ โล่งมากเลยนะคะ
เที่ยวเที่ยว เที่ยว
ก็มีคนมานั่ง กันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีวิ่งออกกำลังกายกันบ้าง ตรงนี้ก็เป็นเลเยนการ์เด้นนะคะ
เราเย็นย้ายนะ
เลเยนการ์เด้นพลาซ่า
ย้าย
ก็จะมีพวก
กลางคืนมา ขายของ
Grab LINE MAN เยอะเลย
ขายของกัน
ร้านเขาก็จะเปิดให้ขายแบบ Delivery นะคะ เดี๋ยวเราจะถึง Walking Street แล้วนะคะ
ฝั่งนี้ก็ทะเล
โอ้ทะเลแบบว่าสวยมากเลยค่ะ เรือก็ไม่ได้ออกกันนะคะ เพราะว่าเกาะล้านก็เขาให้เข้าได้แล้ว แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวหรอกค่ะ เพราะว่าต้องฉีดวัคซีน2เข็มนะคะ นี่ค่ะ ถึง Walking Street แล้วนะคะ ในช่วงเวลาบ่าย 3นะคะ Walking Street ตอนนี้ โอ้โห อันนี้ก็มีรถมาปะปายนะคะ เล็กน้อยมาก
เข้าได้ไหม
เข้าได้เหรอ
พอได้
เหรอ
นี่ โอ้โห
โอ้เงียบฉี่เลย
ทุกคน แต่ว่าคือปกติ
ขึ้นกันดี
ถ้าตรงนี้นะคะ ช่วงบ่าย 3ในช่วงปกติเนี่ย
อุ้ย บุญบุญ
ก็จะ
อะไร
เขาก็จะเริ่มจะเปิดร้านอะไรกันแล้ว แต่คือตอนนี้มันเปิดไม่ได้เลยค่ะทุกคน ดู เงียบมาก ร้านบางร้านก็ปิดเซ้ง ปิดกิจการไปแล้วบ้างนะคะ เซเว่นยังปิดเลยนะคะ ดูพื้นที่ให้เช่า ตอนนี้คงไม่มีใครเช่านะ
โอ้ยตายแล้ว เป็นล้างเลยตายล้างเลย
เงียบมาก โอ้โห
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว จากเบียดกันเดิน
มี Family นะคะ เปิด นี่
มาเบอร์
ตอนกลางคืนก็ไม่มีนะคะ ไม่มีร้านเปิด เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ให้เปิดนะคะ อย่างที่บอกก็คือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าเป็นสีแดงเข้มนะคะ ชลบุรี ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ โอ้โห ดูสิ
ที่มีคนเฝ้าร้านคนเดียว
คือทิ้งภาพของ Walking Street สมัยก่อนไปเลยนะคะ
โอ้ยตาย
คือภาพนั้นไม่มาเลยนะคะ
เงียบมาก
เงียบมากๆ
โอ้ยตายตายตาย เป็นขนาดนี้เลยพัทยา
นี่นะคะเงียบมากๆ
ก่อนนี้เดินมีทางเดิน
คือถ้าเปิดขายก็ไม่รู้จะขายใครเลยนะคะ ถ้าเกิด
ไม่มีคนสักคนมีรถเรามาคันเดียว
ใช่ อันนี้เป็นแหลมบาลีไฮนะคะ ก็ปิดกิจการกันไปแล้วนะคะ
จะกินนมแล้วมันดึงขวดนมอยู่
โอ้โห
กินนมหนูก็หลับไปดิ
ไปได้ วันนี้นะคะถนน เงียบมาก
เงียบไปเลยเนาะน้องนนท์เนาะ
โอ้โห ไม่มีรถเลยนะคะ
แล้วมาสถานที่อะไรเนี่ย
มีรถเราคันเดียว แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันหน้า
เมืองที่ใหญ่ที่สุดในพัทยาเนี่ยเขต หนองปรือ
นี้เป็นพัทยาสาย3นะคะ ที่จะไปพัทยาเหนือนะคะ ร้านข้างทางนี่แบบว่าไม่มีเปิดเลย เปิดไม่ได้ เปิดก็ไม่รู้จะขายใครนะคะ อันนี้คนเขามารอรับของบริจาคกันนะคะ โห เยอะแยะมาก
เขายังไม่มามั้ง
มากันเยอะเลยอ่ะ มารอกันเยอะมาก
ใช่คน
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็ได้พาทุกคนไปดูบรรยากาศในพัทยานะคะ โดยที่เราไม่ได้ลงจากรถเลยนะ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปเที่ยวไหนกันนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย